รีวิวรถ1นาทีวันนี้ขอเสนอ Chevrolet Colorado 4 ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z71 เครื่อง 2.8 LTZ รุ่นท็อปสุดแล้วนะครับผม เป็นรถบ้านครับเดิมๆเลยครับผม ริ้วรอยแทบไม่มีนะฮะ มีเล็กๆน้อยๆตามการใช้งาน ตัวนี้ราคาเพียง 329,000 บาทนะครับ ผ่อนสบายๆครับ ประมาณ 6,000 ต้นๆ รถสภาพดีมากครับ กิ๊บกิ๊บคานหน้าเดิมครับ ฝาโปร่งเดิมครับน็อตไม่ขยับเลยครับผม สวยงามมากครับคันนี้ ได้รถเดิมสภาพดีๆไปใช้ เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 98,000 ครับ แอร์แบ็กคู่ ภายในสวยงามมากครับ รถไม่เคยชนเลยครับคันนี้ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ